จะทำท่าเหมือนหลาน
ออกไปสิ
อะไรเขาเป็นฝาแฝดกัน
เดี๋ยวลูกติดไซนัส
ไม่ติดแต่ที่หมอพูดแล้วว่าไม่ติด
มันยังไงลูกอ่ะให้ลองอีกที
เฮ้ยน้องพีออกมา น้องพีออกมา พี่ธีออกมา มันมีไม่ให้กลับบ้านเลยนะ ตัวเลอะเลอะอ่ะ
ไอวางงมากเลยโดนพี่ลุม
คิดว่าเขาเขา
โอ้ว้าว พี่ฟ้าพี่ฟ้าช่วยหน่อย
รักพี่ชายทุกคนเท่ากันค่ะ เท่ากันที่ว่าก็คือสาม
เอาละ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 หนึ่ง
หนีบมือหนีบมือหนีบมือแน่แน่
เป็นอะไร ไอ้มา
หาแล้วพี่อยู่ไหม
หาสิ ทุกคนหาย น้องพีหายไปไหนฮะ โอเคได้ โอเค
ไม่วิ่งแล้วลูก ไม่วิ่งแล้วลูก เดี๋ยว นั่งนี่ ปานยายนั่งไหนดี นี่พี่ฟ้าอย่างนี้เลย แล้วก็ นี่นะ แซลมอนนะนี่แซลมอนนะ ซาบะย่าง ย่าง
อ่ะไม่เข้ามาแล้วดีอะลูก อืมดูชิ้น ใหญ่ไปเริ่ม
อันไหนโฟกัส
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็อร่อย นี่ก็อร่อยลูก อันนี้ก็โอเค
อร่อยทุกอย่าง สั่งเลยอร่อยทุกอย่าง
ลูกลูกเลี้ยงอร่อยแน่
ทำอะไรกัน
โอ้กินน้ำแต่ไม่มีน้ำเหรอลูกกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อัญญาสวัสดีค่ะ ไอวา
น้ำของ
ส้มอร่อยเลยฝาแฝดซุปเปอร์วา อร่อยไหมล่ะลูก ดูท่าก็ดูอร่อยนะ สวัสดีโกบัวหรือยัง ไม่มีใครได้ยิน ตูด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 เอ๊ะ
โอ้ มาหมดบ้านนี่ครับ นั่งเลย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 
นี่เนื้อใช่ไหมครับ
พ่อพ่อ generation สองพ่อพ่อ generation สอง
คือนี่ วันเกิดพี่บีมปิงต้องเขียนว่าอย่าลืมนึกถึง
จัดไปเนี่ย เขาแถม แถมโอ้โหนี่ของพี่บีมนี่
กินปลาหมึก
ไม่ใช่
ก่อนเดี๋ยวพี่บีมจะติดไซนัสอักเสบเธอ
ใช่ตะกี้ถามหมอแล้วหมอบอกไม่ติดไม่ติด โอ้ sorry
โอ้ my god เรียบร้อย
เอาสะดุด
หนูจะบอกว่ากล้องหนูดูสวยกว่า รสชาติล่ะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
พอได้ยังเนี่ย นี่ของน้องบัวนะ เธอ เธอพอได้หรือยัง
ไม่อร่อยเลยบัว
เอามา พี่บีมไหนบอกกินคำเดียว
นี่กินคำเดียว
เอาคืนมา พอแล้วนี่มันเกิน
ของแต่ละอย่าง คาโบนาร่า ส่วนพี่ออยก็ต้องกินทงคัตสึใช่ไหม
ถอดฉันอีกละ
ถ่ายถ่ายนี่ไงลูกถ่ายเซลฟี่เลยลูก
นี่คะอ่ะถ่ายหน่อย จะทำท่าเหมือนหลาน
ออกไปสิ
อะไรเขาเป็นฝาแฝดกัน
เดี๋ยวลูกติดไซนัส
ไม่ติดแต่ที่หมอพูดแล้วว่าไม่ติด เดี๋ยวเหมือนไหมล่ะ
อย่าล้วงคอมากลูกเดี๋ยวอ้วก
เหมือนอยู่ โกบัว
หมดยังคะอ่ะ
โกบัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ดีไหมครับ
เรานี่มันเละ
ให้คุณตาถ่ายด้วยนะ คุณพ่ออาโบสไงคุณพ่ออาโบสนะ
เออ ยิ้มลูกยิ้ม กดไลค์หน่อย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  กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย อืม อืม อันนี้นี่ นี่ นี่ นี่คนนี้ชื่ออะไร
อัญญา
อัญญา อัญญา
เป็นเรื่องอะไรคุณคุณพ่อตาของคุณหมอโบ๊ท
อิ่มยังลูก อิ่มยังลูกมองเป้ามองเป้า
เลย
นี่เป็นการรวมพ่อทุก generation มาอยู่ที่นี่ เป็นพันพ่อที่แท้
นู่น โอ้ยอย่าสะบัดอย่าสะบัด โอ้ย
คนนี้ด้วยคนนี้ไม่ได้
มัมใหญ่แล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาก
อ่ะหมุนมาหมุนมาพี่เจ้า
เดี๋ยวไปกดแฟนคลับหน่อยโอ้โหเพื่อนผมเป็นแฟนคลับเยอะเลย
ไอ้วะไอ้วะไอ้วะ
อืมหน้านี่อ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เลมอนค่ะ
ชอบอ่ะอัญญาที่อัญญา
อัญญาไหมอ่ะ
มันยังไงลูกอ่ะให้ลองอีกที โอ้มันเปรี้ยวเหรอเราอ่ะอีกทีไหม ชอบเหรอลูก
อะไร
จิ้มไม่ต้องจิ้มเลย
เฮ้ย
เอ สี่ จิ้มแล้ว
เอสี่เหรอ
เอ สี่
กระดาษเหรอ
กระดาษ เอ สี่ ตัดต้นไม้หมดเลย เพราะว่ามันแพง
จิ้มแม่งทุกอย่างเลย
ดูหรือเปล่า
อืม
พี่เบสเห็นทุกอย่างแล้วจากในคลิป
มาหาพ่อไหมคนหนึ่งมาไหม ใครดีนะใครดีนะมาหาพ่อคนหนึ่ง หาพ่อ มาหาพ่อไหมลูก หาพ่อ
โอเคโอเคโอเค
หอมหอมหน่อย
โอ้ เดินหามนุษย์เลย
ไม่เจอก็ดี
น้ำลงขอดิ
ไหนพี่ตั้มขอดิพี่ตั้มขอดิ
โอ้โหเห็นขนาดนี้ละ
ไม่ตะกี้ยังไม่เห็นนะ
ไหนๆจะลองแล้วผมว่าผมชกแล้ววิ่งเลยดีกว่าแบบอุ้มแล้ววิ่งออกมาเลย
นี่ไง
ไหนลองสิ
ในหอมมาบนอ่ะ
โอ้หน้าเขาเต็มใจมากเลยอ่ะโบ๊ท
มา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  อย่าพึ่งดิยังไม่ทันอุ้มขึ้นมาเลยเดี๋ยวรออุ้มก่อน โอ้ยังอุ้มไม่ขึ้นเลย อ่ะไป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 โอ้โห ไปทางนี้เลยก็ได้ไหมไหนป้าบุญป้านุชอยู่ไหนไปหาป้านุชแล้วต้องไปหาป้านุช เขาร้องไม่หยุดเลย อ่ะดูแค่แขนพอตัวผิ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 วทีเดียวพี่ป้านุชได้ลูก อ่าไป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  นี่หยุดร้องเร็วขนาดนี้เลยนี่แกล้งหรือเปล่าเนี่ย อุ้มหนีเลยดีกว่า อยู่ไหนอยู่ไหนเป็นตรงไหน เขากำลังหาแหล่งที่พึ่ง ยอมแพ้ยอมแพ้
ตามอ่ะตาม ถามมามีก็ได้วะ
ท้ายด้วยของหวาน เนี่ย กินแบบ
โอเควายุสบาย นี่ ใช่ปลาให้กินคนละอันกันลูก
อัญญา
โอเค Yeah, I think you're gonna win. You just won. โอเคมาเดี๋ยวป้าหันไปก่อน Yeah, you. Yeah, yes.
เราทำอะไรอ่ะ
อัญญา อัญญาคะ
นี่ไงจะกินกันเหรอป้าสั่งมาให้คนละอัน
โอ้โหอย่าขึ้นมามี อุ๊ยอุ๊ยคุณตาแอบตรงไหนคุณตาหายไปแล้ว ตาหายไป โอ้ยอย่าปีนโต๊ะสิลูก โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้โห พลังเลยเว้ย
นี่พลังคอกโคไดเห็นเปล่า
เลิกเลิกเลิกมาตาเด้อหนึ่ง
คอกโคไดคอกโคได
กระโดด
งับอย่างนี้เลย คอกโคไดงับอย่างนี้เลย
เนี่ยแต่หางเขามีพิษแต่เขาจิ้มไปที่หัว
มองมองมองเนี่ยมองเนี่ย
พี่ทีเดี๋ยวเสื้อแบบนี้ดำปีเลยนะรองเท้าพี่ทีดำมาลูก
มองเนี่ย นี่เห็นไหมนี่คอกโคไดนี่คอกโคได
โอ้โห คุณตาแปลงร่างเป็นคอคอไดได้นะเนี่ย
คอกโคไดมันงับอย่างนี้เลยเนี่ยก็
หลวงพ่อ พ่อป้อนนมเอง
คอกโคไดมาแล้ว
เฮ้ยน้องพี่ออกมา น้องพี่ออกมา พี่ธีออกมา มามีไม่ให้กลับบ้านเลยนะตัวเลอะเลอะ
ไม่ใช่เริ่มเริ่มค่ะ
ไม่เอาออกมา
มาลูก
เดี๋ยวมามีไม่ให้ขึ้นรถเลยนะ
ถ้าใครมุดเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ได้ชอบ
เพราะอะไร
ไม่ได้เขาได้มันรอดไปได้สบายเลย
ตายแล้ว อ่ะน้องพี
ไอ้ที่ ไม่มีคนรักรักน้องพี่น้องเหรอมันคือมันคือน้องคือน้อง
พี่เหรอ พี่ตีพี่ตีเอาขาลง น้องห่วงน้องเหรอเอาไปเลยยุยุเอาน้องไปเลยเอาไหม
ไอวางงงมากเลยโดนพี่ลุม
คิดว่าคิดว่าเขาเขา
โอ้ว้าว พี่ฟ้าพี่ฟ้าช่วยหน่อย
เขาเรียนไม่กลับบ้านแล้วที่แล้วแล้วเขาเรียนเขาเรียนไม่จบห้ามทำอะไรกับเขานะ
ห้ามทำอะไรกับเขานะ พ่ออะไรให้เขากินอ่ะ
เปล่า เปล่า
เอาข้าวให้เขากินได้นะเม็ดข้าวอะไรเงี้ย
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้บาไอ้บาลูก
มามามา มามามา
รักพี่ชายทุกคนเท่ากันค่ะ ไม่ได้โกหกนะคะ
ไปออกไปออกไปออกไปโอเค
อะไร นิสัย รักพี่ชายทุกคนเท่ากันค่ะ เท่ากันที่ว่าก็คือสามคน
ยังไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
ตั้งแต่เดือนอะไรนะ
น้องบัวบอก
ตั้งแต่วันแม่ไง
เฮ้ย สิงหาเลยเหรอ
เจอกันอีกทีคือวันพ่อ เจอกันอีกทีคือวันไหนนะสงสงกรานต์ รดน้ำดำหัว
เออ
เอาสิบหกไงสิบหก
เออพี่เบียร์ตะกี้พี่เบียร์บอกว่า ชวนไปเที่ยวทริปในประเทศ
อืม
พี่เบียร์ชวนนะ
ที่ขับรถไปได้ เชียงรายเชียงราย
เขาไปกันต้องไม่รู้กี่ครั้งนะไอเดีย ไม่ไปเองอ่ะไม่ต้องไปชวนหรอก
อ้าวรู้ยัง
เชียงใหม่เชียงราย
ขอขอขอเขาขอ เขาขอเองพ่อ
เอาเลยอ่ะอย่าอย่าอย่า ขอครับอ้าวขอหน่อยขอหน่อยขอ
มาแล้วมาขอขอก่อนทำตาปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งปิ๊งไง
ปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊งจุ๊บจุ๊บ โอเค เยี่ยม
ไหนดูดิเลอะมือป่ะ
หน้าเหมือนปู่เหมือนกันนะเนี่ย
เลอะมือ
ทำตาไงนะต้องขอไงนะ
ขอแบบหลานน่ะเหรอขอเนี่ยเอามือขึ้นมาสิทำอย่างเงี้ยเออทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยโอเค ไม่ไม่ไม่พี่บีทำอย่างเงี้ยแล้วหนูเอามือขึ้นมาเนี่ยวางบนมือเอออย่างเงี้ยเออเหมือนหมาเลยเออ
นิสัย
ขอไหมขอไหมขอ
ตาตาตาไม่ป้อนหนูบ้างเลย ตาป้อนหนูด้วย
ก็เปล่านะ
ตาปิ๊งปิ๊งด้วยนะตาปิ๊งปิ๊งด้วย
ปู่ปู่ป้อนใคร
ป้อนใคร
ทำตาปิ๊งปิ๊งก่อนทำทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน
โอ๊ยแตะตาไปหมดแล้วเด้อ
ทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน
อ้าวปู ตาตาแล้วทำไมไม่ให้หนูแล้วหนูตาปิ๊งจะคอนแทคเลนส์หนูจะกระเด็นออกมาแล้วเนี่ย
มันลงมา มันลงมาร้อยจุดแล้ว
รวมเด็กๆหน่อยรวมเด็กๆหน่อย
ค่อยๆลูกค่อยๆอ่ะจุ๊บใส่อ่ะจุ๊บใส่ปาก อ่ะเร็วเร็วเร็ววันดู เอาเอา
เอาละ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 หนึ่ง
เอาไว้ไว้อยู่เอาไว้
หนึ่งสองสามเย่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 
ไอ้วะเข้าไปข้างในนู่นนี่ไงไปอยู่ข้างในนู่นปะ อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
วุ่นวายจัง
ไหนไหนพี่น้องพี่อยู่ไหน ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเช็ดมือให้เขาด้วยนะ อ่ะถ่ายสองคนไหมลูกถ่ายสองคนไหม นี่
นั่งเลียนแบบนั่งเลียนแบบ
นั่งเรียนแบบคุณย่าเลย อันนี้แบบคุณย่าแล้ว
แหมเหมือนนักรบเลย
โอ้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  เขาเขาเบรก ครบทีม เย้ เย้ โอเค กลับบ้าน ได้เปล่า
ครับผม กลับได้แล้ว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 